Nonsi Channel ภูมิใจเสนอ
Tang5Gallery
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับรายการแทงไฟแกลเลอรี่นะครับ
สวัสดีค่ะ แทงไฟแกลเลอรี่
รายการที่จะพาให้ท่านผู้ชมไปพบกับสถานที่ต่างๆ ที่สวยงามหรือว่าที่เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลย สำหรับวันนี้นะครับ เราก็มากันที่
ซอยพระพินิจค่ะ
ซอยพระพินิจนะครับ ซอยที่เป็นที่ตั้งบ้านของบุคคลสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ไทยคนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือ
เขาเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 13 ของประเทศไทยนั่นเอง เขามีชื่อว่า
หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็ลุยกันเลย
หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช เกิดเมื่อวันที่ 20 เมษายน พ.ศ. 2454 เป็นโอรสคนสุดท้อง ชีวิตส่วนตัวสมรสกับหม่อมราชวงศ์หญิงภักดิ์พลิ้งทองใหญ่ มีบุตรธิดาสองคน ต่อมาได้แยกกันอยู่กับหม่อมราชวงศ์ภักดิ์พลิ้ง หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช พักอยู่ที่บ้านในซอยพระพินิจ ซึ่งเป็นซอยย่อยอยู่ในซอยสวนพลู ถนนสาทรใต้ เขตสาทร บ้านหลังนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อว่า บ้านซอยสวนพลู หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ นับเป็นบุคคลที่มีบุคลิกและบทบาทที่หลากหลาย มีชื่อเสียงในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะการประพันธ์ การแสดง และยังเป็นนักการเมือง ท่านเป็นผู้ก่อตั้งพรรคก้าวหน้า เมื่อ พ.ศ. 2488 ต่อมาได้ยุบรวมกับพรรคประชาธิปัตย์ในปีถัดมา ต่อมาก่อตั้งหนังสือพิมพ์สยามรัฐ เมื่อ พ.ศ. 2493 และก่อตั้งพรรคกิจสังคม เมื่อ พ.ศ. 2517 และได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 13 ของประเทศไทย เมื่อ พ.ศ. 2518 โดยสามารถเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลทั้งที่มีจำนวน ส.ส.ในมือเพียง 18 คน
ระหว่างการเล่นการเมือง หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช มีบุคลิกที่โดดเด่น เป็นตัวของตัวเอง ที่ทุกคนรู้จักดี คือ วาทศิลป์ และบทบาทที่ชวนให้จดจำ เช่น การผวนพูดเล่นชื่อตัวเอง เมื่อมีคนถามว่าหมายถึงอะไร โดยตอบว่า คึกฤทธิ์ ก็คือคิดลึก เป็นต้น ในด้านวรรณศิลป์ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์มีผลงานหนังสือที่มีชื่อเสียงระดับประเทศมากมาย ที่ได้รับการตีพิมพ์ซ้ำแล้วซ้ำอีก เช่น สี่แผ่นดิน ไผ่แดง กาเหว่าที่บางเพลง หลายชีวิต สูสีไทเฮา สามก๊กฉบับนายทุน และเรื่องสั้นมอม ซึ่งได้ใช้เป็นบทความประกอบแบบเรียนภาษาไทยในปัจจุบัน บางชิ้นงานมีผู้นำไปทำเป็นบทละคร เช่น สี่แผ่นดิน หลายชีวิต และทำเป็นภาพยนตร์ เช่น กาเหว่าที่บางเพลง
หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2538 สิริรวมอายุ 84 ปี 5 เดือน 20 วัน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2550 กระทรวงวัฒนธรรมได้เสนอชื่อให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลกกับทางยูเนสโก
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้าบ้านของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงตามมาเลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่บ้านซอยสวนพลูแล้วค่ะ บ้านซอยสวนพลูนะคะ เป็นชื่อที่ชาวบ้านใช้เรียกบ้านของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 19 ซอยพระพินิจค่ะ ซึ่งเป็นซอยย่อยของซอยสวนพลูหรือซอยสาทร3ค่ะ ถนนสาทรใต้ เขตสาทรค่ะ บ้านซอยสวนพลูนะคะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ 5 ไร่ ที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะคะ ได้ซื้อไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2484 ค่ะ ประกอบด้วยเรือนไทยจำนวน 5 หลังค่ะ
ครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยก็ได้มาพักอาศัยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2503 นะครับ และถูกปรับปรุงเรื่อยๆ เป็นเวลากว่า 30 ปีนะครับ จนกระทั่งถึงแก่อสัญกรรมนะครับ ในปีพุทธศักราช 2538 นะครับ ปัจจุบันกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานประเภทบุคคลสำคัญ และเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชครับ
สำหรับรูปแบบการก่อสร้างและรสนิยมที่ซับซ้อนของผู้เป็นเจ้าของบ้าน ได้เป็นอย่างตัวอาคารหลักเป็นเรือนไม้สักยกพื้นสูง เหมือนบ้านทรงไทยทั่วไป ก่อสร้างเป็นเรือนหลังเล็กแบบห้องเดี่ยว5หลัง เชื่อมต่อกันด้วยเฉลียงและทางเดินที่มีลักษณะโปร่งใกล้ๆ อาคารหลักมีอาคารที่ห้อง โถงขนาดใหญ่สำหรับจัดงานสังสรรค์หรืองานสังคม อาคารหลังนี้เชื่อมต่อกับเรือนใหญ่ด้วยกำแพงทางเดินในสวน จึงทำให้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของบ้านทั้งหลังค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ชั้น2ของบ้านซอย สวนพลูนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมบ้านหลังนี้กันค่ะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ นี่นะคะเราก็มาถึงเรือนรับแขกของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะคะ ข้างในก็จะเป็นการจัดแสดงหัวโขนของท่านนะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยก็เป็นศิลปินแห่งชาติด้วยค่ะ
สำหรับห้องนี้นะครับ ก็เป็นห้องจัดแสดงเครื่องปั้นดินเผานะครับ แล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆครับ
ก็ส่วนเรือนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น เรือนหนังสือของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ค่ะ ข้างในก็จะจัดแสดงสิ่งของต่างๆ แล้วก็รวมทั้งชั้นหนังสือก็จะอยู่ภายในนี้ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วนี่นะคะก็เป็นเรือนนอนของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชค่ะ ซึ่งจะมีเตียงนอนของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชและสิ่งของแสดงต่างๆค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Tang5Gallery ของเราก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ
ท่านสามารถติดตามชมรายการนี้ได้ใหม่ทาง Nonsi Channel สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ เพลงไปก็
แทงไก่
สำหรับรูปแบบการก่อสร้างนะคะ และรสนิยมซับซ้อนของผู้เป็นเจ้าของบ้าน ได้เป็นอย่างตัวอาคารหลังเรือนไม้สัก
ฟ้า
ก็ไม่พอมาอ่านได้เป็น
อ่าน
เอาถ่ายนี่
ใกล้ก่อน
เอาก็ขนาดเนี้ยเอา เจ้าขนาดไหนก็ขนาดเนี้ยฉันดูพอดีเลยเธอมองใกล้เกินอะไรล่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Tang5Gallery ของเราก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ
ท่านสามารถติดตามชมรายการนี้ผ่านทาง Nonsi Channel สวัสดีครับ
วันนี้ขอลาไป
ยัง ค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราทางค่ะได้จบลงแล้วติดตามชมรายการของเราได้ใหม่นะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมามา
มองมาที่นี้แล้วจะทำให้ถูกใจ